สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำหมูสามชั้นต้มน้ำปลากันครับ ไม่บอกไม่รู้ว่าเมนูที่แสนจะอร่อยนี้ทำง่ายกว่าผัดกะเพราไข่ดาวเสียอีกนะครับ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ส่วนผสมก็จะมีหมูสามชั้นนะครับ หั่นหนาประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับ พริกไทยดำครับบุบพอแตกครับ กระเทียมครับบุบพอแตกเหมือนกันครับ รากผักชี ตะไคร้ก็บุบพอแตกครับ น้ำปลาซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ น้ำตาลปี๊บครับ ส่วนน้ำจิ้มก็จะมีรากผักชีครับ กระเทียม พริกสดครับ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แล้วก็มะนาวครับ เรามาเริ่มต้มกันเลยนะครับ เมนูนี้นี่ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ทำง่ายมากครับ ตะไคร้ก่อนเลยครับ ลองก้นหม้อเลยครับ รากผักชีครับ ตามด้วยเนื้อหมูของเราเลยครับ เติมน้ำพอท่วมครับ น้ำไม่ต้องเยอะนะครับ เอาแค่พอท่วมพอครับ เสร็จแล้วก็เปิดแก๊สได้เลยครับ ช่วงแรกนี้ใช้ไฟแรงได้เลยนะครับ พอน้ำเดือดมีฟองก็ให้เราช้อนฟองทิ้งให้หมดนะครับ เป็นคราบเลือดคราบไขนะครับ ไขมันที่ลอยหน้าเนี่ยครับ ต้องคอยช้อนนะครับ เมนูนี้ต้องคอยช้อนทิ้งนะครับ เราต้มไปพลางเราช้อนไขมันที่มันลอยออกจาก หนังหมูเนี่ยครับ ช้อนฟองเสร็จแล้วก็ใส่พริกไทยดำเลยครับ กระเทียมครับ น้ำปลาครับ ซีอิ๊วขาวครับ น้ำตาลปี๊บครับ ซีอิ๊วดำครับ เสร็จแล้วเราก็จะต้ม เราก็จะตุ๋นไปด้วยไฟอ่อนๆนะครับ ปิดฝาแง้มๆไว้ครับ ประมาณสักสี่สิบนาทีครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบครับ ระหว่างต้มให้เราช้อนช้อนไข่นะครับ ที่มันลอยหน้านะครับ คอยช้อนมันเรื่อยๆนะครับ ช่วงที่เราตุ๋นหมูเราก็มาทำน้ำจิ้มรอนะครับ รากผักชีก่อนเลยครับ พริกสดครับ กระเทียมครับ ตำละเอียดแล้วก็เติมด้วยน้ำตามด้วยน้ำปลาเลยครับ น้ำตาลปี๊บครับ น้ำมะนาวครับ ก็เช็ดสาด คนบี้มาเลยครับ แล้วก็ชิมรสชาติให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ เราตุ๋นมาได้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ เรามาดูกันครับ น่าจะโอเคแล้วครับ สีสวยมากครับ สุกนิ่มดีเป็นที่พอใจแล้วครับ กำลังดีเลยครับ ใครจะนิ่มมากนิ่มน้อยนี่ตามชอบเลยนะครับ แค่นี้นะครับ ง่ายๆมากครับ ไม่มีอะไรมาก ชิมรสชาติได้ที่ก็ ปิดแก๊สได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปหั่นเตรียมเสิร์ฟกันเลยครับ สำรับเสร็จเรียบร้อย แม่เมืองกินข้าว
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวนำกันอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ เพิ่นเฮ็ดอันใดให้กินอีกมื้อนี้
วันนี้เห็นสามชั้นต้มน้ำปลาครับ
เอ้า ส่วนมากได้ยิน อ่า เมนูไก่ต้มน้ำปลา
โอ้สามชั้นต้มน้ำปลาก็เมนูฮิต
หมูสามชั้นต้มน้ำปลา
โอ้โห
ก็น่าจะอร่อยนะ เพราะว่าหอมฮ่วยๆ
เคยทำให้กินอยู่
เอ้า ก็มื้อนี้ก็มาจัดอีกเที่ยหนึ่ง มื้อนั้นมันบ่ได้
อืม
บ่ได้ทำ ทำหลังบ้านวันนั้นอืม
อ่า ไม่ได้ทำคลิป
อืม โอเค โอเค อืม มาลองชิมนำกันเด้อค่ะพี่น้อง หอมหอมมากค่ะ หมูสามชั้นต้มน้ำปลา
มาครับเพื่อนๆทุกคนครับ
มาเด้อค่ะ ชิมมันก่อน
สามชั้นนุ่มๆน้ำจิ้มซีฟู้ด
ป๊าด โอ้โฮ มึงดู จับขึ้นดึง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 เลย
อืมเด้งดึงเด้งดึง
ขออนุญาตชิมมันก่อน
เป่งปังๆอีก
เป่งๆปัง
คำเดียวเลยนะ
ๆอืมอื้อหือ
เป็นไง
อืมหอม
สัมผัสแรกเป็นไง
มันอร่อยมาก
อืม
หมูนุ่ม
อืม
หอมหอม
อืม
พอดีนัวอำลำแบบว่ามันออก
อื ม
ยังไงดีอะสรุปนะ
เต็มปากเต็มปาก
เต็มปากนัว
อืม
เมนูนี้ผ่าน
ผ่านแล้ว
ผ่าน
อืม
ผ่านจริงๆอืม อื้อหือ
สำลักจะสำลักแต่
หมูมันนุ่มค่ะ หมูมันนุ่มนัวเค็มนิดๆออกอำลำแซ่บหลายกินกับน้ำจิ้ม
อืมอืม อืม เข้ากันพอดี
อืมเข้ากันอำลำ
อำลำ ทำง่ายเมนูนี้ไม่ยาก
อืม
อร่อยมากบอกก่อน
ถูกใจเลย
อืม
ถูกใจที่สุดคือหมูเหนียวหมูนุ่ม
อืมนั่นคือน้ำลายแล้วเนี่ย
อืมอืมโอ้โอ้มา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 
เต็มจานเลยวันนี้หนึ่งกิโล
อือหือ อือ
แม่นแล้ว
อื้อหือ เบิ่งให้ลอง
ยังเหลืออีกล้นจานอีก
อื้อหือมื้อนี้
หนึ่งกิโลล้นจานอีก
น้ำหนักจะบ่ขึ้นเถอะบ่
ขึ้นก็ขึ้นแล้ว
เอาลองชิมเบิ่ง
แตงเกลียวแตงเกลียว
ขอราดน้ำจิ้มมาเลยแล้วกัน
ราดเลยเนาะ น้ำจิ้มก็แซ่บๆเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกเอาอีก
เออ
อ่ามา
อันนี้มีลาบปลาดุกมาด้วย
มีลาบปลาดุกค่ะลาบปลาดุกก็แซ่บ
อืม กับผักนิดหน่อยวันนี้ไม่เน้นผักนี่
โอ้
เน้นสามชั้นเพียวๆเลยวันนี้
โอ้นุ่มๆนุ่มๆค่ะบ่เหนียวเลยถูกใจขนาดได้อันไหนที่นุ่มๆแบบไม่เหนียวนี่ลาบปลาดุกลาบปลาดุก
อืม ขอลาบปลาดุกด้วยลาบปลาดุกด้วย
ลาบลาบปลาดุก อืม
โอเค
อ่าโอเคมาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะมื้อนี้ค่ะแซ่บๆว้าย โอ้โห
ไง
ที่สำคัญเนี่ยนะ ชอบตรงที่ว่าหมูมันนุ่มนี่แหละดูดิ มันมันมันไม่เละนะพ่อ
อืมไม่เละเด้งดึงกำลังดีกำลังดี
มันบ่เละมันเด้งดึงเด้งดึง ราดน้ำจากน้อยเอ๊ะมันคล้ายๆกับเป็นข้าวขาหมูก็ได้นะเนี่ย
ได้อืม
เนาะ
เหมือน
คล้ายๆคล้ายๆ
แต่ว่ามันจะหอมน้ำปลาไง
ใช่หอมขึ้นมาห้วยห้วยเรียกน้ำย่อยเลย
เข้ากันเลยลาบปลาดุก
อืม แซ่บเลย อืมถ้าทำแบบนี้อ่ะตัดด้วยน้ำจิ้มเนี่ยมันแซ่บนะ
ใช่ มันต้องน้ำจิ้มแบบแซ่บๆอ่ะ
อืมอืม ราดน้ำจิ้มเยอะๆบ่เลี่ยนเลยค่ะพี่น้องแซ่บอีหลีค่ะ
เค็มๆมาตัดเปรี้ยวๆ
อืม
เปรี้ยวๆเผ็ดๆแก้เลี่ยน
โอ้หมดจานนี่ที่ว่าจังไหนเนาะเนี่ยเนาะ
อืม
ถ้าหมดจานอะ
หมดก็หมดด้วย
น้ำหนักติดตามมาบ่ล่ะ
อันนี้ยอดอะไรรู้จักไหม
อืม อยากจะสั่งอยากจะสั่งค่ะ
สั่งอร่อย
อืมแบบ
ปัดปาด หากินยากไหม
ผักสดอร่อยกินกับลาบนี่ก็ถือนะ
อืม เข้ากันเลย
อืม
ลาบปลาดุกอ่ะ
อีกอย่างนึงนะแกงไตปลากับเข้ากันอำลำ
อืม จิ้มทีละชิ้นละชิ้นเลย
อืม เลือกกินชิ้นที่มัน แบบเด้งดึงเด้งดึง
อืม
ชิ้นสวยๆใช่
พอดี ถ้าเปื่อยมากก็ไม่อร่อย มันต้องเด้งหนึ่งพอดีอะ เปื่อยมากมันจะเละไป
เต็มเต็ม
อันนี้เราตุ๋นด้วยตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆไง
งั้นบอกเต็มคำเลย
ตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆแล้วมันจะค่อยๆแบบว่ามันไม่เปื่อยยุ่ยอ่ะ
โอ้สมพรเลยไหมมันนุ่มมัน
อืมมันจะนุ่มมันจะนุ่มเด้งสู้ปาก
มันนุ่มมันบ่เปื่อย เออใช่ใช่
แต่ถ้าเราไปเร่งไฟอ่ะมันมันมันจะเปื่อยยุ่ย
อืม นี่คือเคล็ดลับเลยใช่ไหม
ใช่ เมนูต้มตุ๋นต้องใจเย็น
อืม
ใช้ไฟอ่อนๆอยากกินของอร่อยต้องใจเย็น เติมแล้วเนี่ยเติมแล้วเนี่ยอย่างรวดเร็วเนี่ย
อือหือ เติมแล้วครับพี่น้อง
อืมเด้งอร่อยมาก
เติมแล้วโอ้โหล้นล้นจานล้นจาน
อือหือ
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ทีละชิ้นทีละชิ้น
อื้อหือแต่ละชิ้นนี่
เนาะ ไอ้ยะ
สะใจเลย
สะใจสะใจเลย มื้อนี้
thank you
น้ำน้ำราดราดข้าวก็อร่อยนะอืมอร่อย
อร่อย กลมๆชิมมาแล้ว
เออใช่ น้ำราดอร่อยราดด้วยน้ำจิ้มอีก อืม
รสชาติชิมมาแล้ว
แซ่บ
โดนๆกินเที่ยก็เกือบเบิดคือกันค่ะ โดนๆกินเที่ย โอ๊ยมันก็
เกือบเกือบ
แม่น
หนึ่งกิโลเหลืออยู่สี่ห้าชิ้น
ป๊าด มันแซ่บค่ะขอบอก
อิ่มจุกจุกอืม
แซ่บอีหลี
อืม
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมค่ะ จั่งใดฝากกดถูกใจให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย อันยอง